งั้นก็เข้าสู่ช่วงต่อไปกันนะครับ เป็นช่วงของติดก้องนะครับ วันนี้ก็มาคุยเรื่องจีนกันอีกครั้งหนึ่งว่าเงินทุนไหลออกแล้วเป็นยังไงต่อไปนะครับ วันนี้ก้องมานั่งกับเราแล้ว สวัสดีครับก้อง
ครับสวัสดีครับพี่มนต์
ครับ
ครับก็ยังอยู่กับจีนเนาะ
อ่ะเป็นไงบ้าง
<laughs> ก็จริงๆช่วงนี้จีนก็ก็มีประเด็นเยอะนะครับว่า
ใช่
<coughs> ก็มีความขัดแย้งกับทางตะวันตกมันก็ดู
อืม
อ่าตึงเครียดขึ้นนะครับแล้วก็เริ่มเริ่มเห็นข่าวมีเงินทุนไหลออกนะครับแต่ว่ามันก็มีทั้งสองทางนะครับอ่าทางหนึ่งเนี่ยเงินทุนไหลออกเพราะเป็นพวก
อ๋อ
current account อะไรพวกนี้มันมันติดลบนะครับแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งก็เพิ่งมีข่าวว่าไอ้พวกเงินที่
อืม
flow เข้าตลาดหุ้นเนี่ยเริ่มเป็นบวกแล้วเหมือนกัน
อืม
หลังจากที่เขาขายกันมาตลอด
ครับ
นะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็มีทั้งทั้งข่าวดีข่าวร้ายนะครับแต่ผมคิดว่าเอ่อเรื่องเงินทุนไหลออกเนี่ยมันก็มี implication พอสมควรกับตัวค่าเงินหยวนที่มันดูมันมันอยากจะอ่อนเหลือเกินนะครับแล้วก็ทางเหมือนทางแบงก์ชาติจีนเนี่ยก็พยายามพยายามจะสู้อยู่แต่ว่าก็เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้การพยายามแทรกแซงพวกนี้มันมันจะอยู่ได้ได้นานขนาดไหน
อืม อืม
นะครับเพราะว่าอ่า pressure ที่มันจะอ่อนค่าเนี่ยมันดูมีมาจากหลายทางพอสมควรนะครับ
ครับ
เพราะจริงๆผมมีภาพมาให้ดูนะครับอ่าภาพแรกที่เราจะให้ดูก็ก็เป็นตัวค่าเงินหยวนนะครับก็จะเห็นว่าอ่ามันอ่อนขึ้นมาเนี่ย
อืม
เจ็ดจุดสอง กลางๆเนี่ย
อืม
ก็อ่อนมาค่อนข้างเร็วนับจากต้นปีนะครับแล้วก็เกือบจะใกล้เคียงระดับแบบอ่อนที่สุดตั้งแต่อ่าตั้งแต่ในประวัติศาสตร์เลยนะครับแล้วก็จริงๆเอ่อตอนนี้เนี่ยอ่าคือคือค่าเงินหยวนเนี่ยอย่างที่เราเคยเล่าให้ฟังหลายทีคือมันไม่ได้เทรดตามราคาตลาดโดยตรงนะครับเขาจะมีคนที่ควบคุมอยู่ก็คือตื่นเช้ามาในแบงก์ชาติจีนเขาจะประกาศค่ากลางก่อนว่าวันนี้เนี่ยค่ากลางอยู่ที่เท่าไหร่
อืม อา อืม อืม
แล้วเขาก็จะบอกให้อ่าเงินหยวนแต่ละวันเนี่ยเทรดได้ deviate จากค่ากลางเนี่ยบวกลบ สองเปอร์เซ็นต์
อืม
ตอนนี้เนี่ยมันก็คืออยู่ที่ ceiling แล้วนะครับก็คือมันสุดๆของค่ากลางแล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอ่าจะไม่ให้หลุดเนี่ยจีนก็คือต้องต้อง intervene นะครับก็คือ intervene ก็มีสองวิธีก็คือประกาศค่ากลางให้มันแข็งกว่าที่ควรจะเป็นนะครับแล้วก็อาจจะต้องใช้
อืม
<coughs> ตัวเงินทุนสำรองเข้าไปช่วยนะครับอย่างที่เราเคยคุยกันว่าเขาก็ต้องมีการขายพันธบัตรอเมริกาออกมาเพื่อจะเอาเงินดอลลาร์มาซื้อหยวน
อืม อืม
นะครับไม่ให้มันอ่อนค่าเร็วทีนี้มันก็จะเป็น pressure พวกนี้ที่เราเห็นนะครับว่าอ่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับและในหน้าถัดไปนะครับก็ <coughs> เอ่อเหตุผลนะที่เราเห็นหยวนมันอ่อนเนี่ยอันแรกก็เหมือนทุกประเทศทั่วโลกก็คืออเมริกาขึ้นดอกเบี้ยนะครับทำให้เอ่อ
อืม อืม
ไอ้ตัวอัตราดอกเบี้ยเนี่ยส่วนต่างมันกว้างขึ้นนะครับอ่าพอส่วนต่างกว้างขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ คนที่เป็น exporter ได้เงินดอลลาร์มาเขาก็ไม่เอากลับมาเพราะว่าฝากเป็นดอลลาร์มันได้ดอกเบี้ยสูงกว่าใช่ไหมคนเป็น importer จะต้องจ่ายเงินดอลลาร์อีกปีนึงเนี่ยก็แลกไปเลยนะครับได้ดอกเบี้ย
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆก็สบายใจแล้วไม่ต้องมาลุ้นหยวนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินมันก็เลยเป็นเป็นเทรนด์ที่มันไหลออกนะครับ
อืม
อ่าที่สองก็คือสงครามการค้าด้วยนะครับว่าอ่า เอฟ ดี ไอ ที่ก่อนหน้านี้เคยไหลเข้าไปเมืองจีนเนี่ยมันก็หยุดเพราะว่าเอาไปผลิตเมืองจีน
อืม
<laughs> ไปส่งออกไปขายที่อื่นก็ลำบากแล้วนะครับอันที่สองเองเนี่ยที่อาจจะมีผลมากกว่าก็คือจีนเองเนี่ยก็ต้องลงไปลงออกไปลงทุนนอกประเทศ
อืม อืม อืม
<coughs> เพื่อจะหนีตัวกำแพงภาษีพวกเนี้ยนะครับมันก็เลยทำให้ เอฟ ดี ไอ net เนี่ยเข้าก็ไม่เข้านะครับมีออกมาด้วย
อืม
นะมันก็เลยเป็น flow ที่มันเริ่มไหลออกมา
อืม
ทำให้ค่าเงินมันมันอ่อนลงไปอีกนะครับ อันที่สามก็คือตัวแบงก์ชาติจีนเองเนี่ยเขาก็เริ่มใช้นโยบายการเงินที่มันเหมือนผ่อนคลายเป็นพิเศษแล้วคล้ายๆจะเป็น คิว อี ไกลๆเหมือนกันนะเพราะว่า เงินที่เขาประกาศออกมาว่าจะไปช่วยซื้อบ้านที่มันขายไม่ออกเนี่ยมันเป็นเงินของแบงก์ชาตินะเป็นนโยบายของแบงก์ชาติเงินของแบงก์ชาติก็คือเหมือนเหมือนพิมพ์เงินนั่นแหละ
อืม
นะครับมันจะไม่เหมือนกับใช้เงินของภาครัฐนโยบายการคลังก็คือรัฐบาลต้องออกบอนด์มาก่อนออกพันธบัตรมาแล้วก็เอาเงินไปซื้อถ้านั้นจะเป็นนโยบายการคลังแต่ของจีนเนี่ยไอ้
อืม อืม
re-lending program ที่เขาออกมาเนี่ยเป็นเงินของแบงก์ชาติก็คือไม่ต้องกู้จากใครเสกขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็ไปซื้อในบ้านที่ขายไม่ออกเพราะเนี่ย
อืม อืม
มันก็จะออกแนวคล้ายๆกับตอนอเมริกาที่แก้ปัญหาตอนซับไพรม์ละนะครับที่เขา
อา
เฟดใช้เงินออกมาซื้อ เอ็ม บี เอส ซ
อืมื้
อพวกหนี้เน่าๆในตลาดเนี่ยหนี้บ้านเนี่ย
อืม
ซื้อออกมาจากแบงค์นะครับก็เป็น ตำราคล้ายๆกันแต่ว่าสเกลจีนต้องบอกว่ามันยังเล็กกว่าเยอะนะครับแต่ว่ามันก็เริ่มไปทางนั้นแล้วเหมือนกันเพราะเนี่ย
อืม อืม
balance sheet ของ พี บี โอ ซี เนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นนะครับปริมาณเงินมากขึ้นมันก็เป็นอีก
อืม
pressure หนึ่งที่ทำให้ค่าเงินหยวนมันอ่อน
อืม
นะครับก็ผมว่าสามประเด็นหลักๆเนี่ยต้องจับตามองนะครับผมมีภาพมาให้ดูว่ามันมันมี flow มันเป็นยังไงบ้างนะครับอันที่หนึ่งก็คืออันนี้เป็นเขาเขาไปนับที่ที่แบงก์พาณิชย์นะครับว่าลูกค้าเนี่ยเขาแลกเงินดอลลาร์เนี่ยเน็ตเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็คือ
อืม
net net ออกเน็ตขายหยวน นะครับ
อืม
ก็จะเห็นว่าเน็ตที่เป็นขายหยวนเนี่ยแทบจะสูงที่สุดในรอบหลายปีเลยนะตั้งแต่ สองพันสิบหก
อืม
ไปปลายปีนะครับก็คืออย่างที่บอกก็คือคนเนี่ย ขายหยวนซื้อดอลลาร์เยอะ
อืม
นะครับ อันนี้ก็ก็สะท้อนในตัวส่วนต่างดอกเบี้ยที่ผมเล่าให้ฟังไปว่า exporter เขาก็ไม่เอากลับ
อืม
นะครับอ่า importer ก็ยิ่งเอาออกไปอีกนะครับอันที่สองก็คือตัว
อือ
current account นะครับ ของจีนเนี่ยก็ก็เป็นติดลบด้วยในในเดือนล่าสุดนะครับ
อืม
ก็จะเห็นว่าอ่าคือมันมี current account ในส่วนของภาค service ก็คือคนออกไปท่องเที่ยวเนี่ยพอคนจีนเริ่มเปิดประเทศเริ่มออกมามากขึ้นเนี่ยไอ้ตัวข้างล่างเนี่ยคือคนเนี่ยแลกเงินหยวนออกไปเที่ยวข้างนอกเนี่ย
อืม
มันก็เป็น flow ที่ไหลออกนะครับก็เป็นตัวที่ดึงลงนะครับแล้วก็ตัวที่เป็น
อืม
current account ที่เป็นสินค้าซื้อขายสินค้าเนี่ยก็ช่วงหลังก็ก็ลดลงด้วยนะครับอย่างที่บอกก็อาจจะมีส่วนหนึ่งจากพวกนโยบายกำแพงภาษีต่างๆที่อาจจะส่งไปยากขึ้นนะครับแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็อาจจะเป็นจีนเองด้วยนะครับที่เขา
อืม
import commodities มากขึ้น
อืม
ที่เราเคยคุยกันว่าจีนเนี่ยหลังๆเนี่ยดูมีความพยายามในการจะกักตุนพวกสินค้าโภคภัณฑ์พวกเนี้ยนะครับเราก็เห็นไอ้ net ของ current account ที่เป็นรายสินค้าเนี่ยมันลงมาน้อยลงและติดลบ
อืม
ก็คืออาจจะส่งออกเนี่ยยังโอเคอยู่แหละขายสินค้าปกตินะครับแต่เงินที่ได้มาเนี่ยเอาไปซื้อน้ำมันเอาไปซื้อทองแดงเอาไปซื้อเหล็กเข้ามาตุนไว้ในประเทศ
<chuckles> อา
ครับก็เลยเห็นว่าพอรวมกันสองก้อนเนี่ย current account มันก็ติดลบอีก
อืม
ครับมันก็เหมือนเป็น flow ที่ไหลออกอีกนะครับแล้วก้อนสุดท้ายก็คือเรื่องของที่ผมบอกนะว่าตัว เอฟ ดี ไอ
อืม
นะครับก็ติดลบเหมือนกัน อย่างที่บอกก็คือแทนที่แต่ก่อนเนี่ยหลายสิบปีก่อนเนี่ยคนไปสร้างโรงงานในเมืองจีนเพราะค่าแรงถูกใช่ไหมครับ
อืม อืม อืม
วันนี้เนี่ยสร้างไม่ได้แล้วเพราะว่ามีกำแพงภาษี
อืม อา
จีนเองเนี่ยต้องออกมาสร้างข้างนอกมากกว่านะครับไปเวียดนามไปอินโดไม่รู้จะกระเด็นมาไทยบ้างหรือเปล่า
อืม
ก็คงมีบ้างนะครับแล้วเนี่ย เอฟ ดี ไอ ก็เน็ตติดลบเหมือนกันนะครับสามตัวเนี่ยมันเห็นว่า flow มันดูเป็นอ่าเทรนด์ที่มันจะไหลออก
อืม
ต่อไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเงินหยวนก็จะมี pressure ที่มันอาจจะต้องอ่อนกว่านี้นะครับแล้วอย่างที่บอกก็คือเวลาที่แบงก์ชาติไป intervene ไปอั้นมันไว้ไม่ให้มันอ่อนเนี่ย
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคนก็จะยิ่งอยากเอาเงินออกสมมติพี่มนต์เรารู้ว่าค่าเงินบาทเดือนหน้ามันจะอ่อนไป สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
สิ่งที่เราทำเราก็รีบแลกดอลลาร์ใช่ไหมเงินที่เรามีในแบงก์ก็ถอนไม่หมด
ใช่ อืม
นะครับไปแลกดอลลาร์ไปซื้อหุ้นอเมริกาซื้อหรือฝากเฉยๆก็ได้
อืม
นะครับแล้วก็รอเงินบาทอ่อน สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ได้กำไรตอนเอากลับมาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะเนี่ยยิ่งไปอั้นมันไว้ยิ่งไป
อืม
intervene มันไว้เนี่ยคนที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับสามประเด็นพวกนี้เลยเนี่ยคนธรรมดาที่เก็บเงินเป็นเงินหยวนเนี่ยเขาก็มี pressure ที่จะคิดว่าอยากจะออกเหมือนกัน
อืม
นะเพราะว่าเก็บไว้เนี่ยถ้าเขาเห็นอาการว่าแบบเฮ้ย outflow มันมาเรื่อยๆอ่า pressure มันมาทุกทางเนี่ยวันหนึ่ง พี บี ซี อาจจะต้องปล่อยค่าเงินหยวนให้มันอ่อนค่าไปกว่านี้งั้นมันก็จะมีคนที่ตามน้ำไปด้วยนะครับอันนี้มันวิธีวิธีแก้ก็คือมันก็จะมีเหมือนตอนปี
อืม
สองพันสิบห้า นะครับเราจำได้ตอนนู้นเนี่ย พี บี ซี เขาตื่นมาวันหนึ่งเขาบอกว่าอ่า devalue ค่าเงินหยวนไปเลย
อืม
นะครับแล้วเนี่ยพอมัน one time devalue เนี่ยมันก็จบเลยไอ้คนที่อยากจะออกก็ออกไม่ทันละ สมมุติเราคิดว่า
อืม
อ่าเดือนหน้าบาทจะอ่อน สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพรุ่งนี้แบงก์ชาติตื่นมาบอกบาทอ่อนเลย สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
จบเลยผมแลกไม่ทันแล้วผมก็อ่ะรับสภาพไปนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
outflow มันก็จะหยุดในส่วนที่มันไปซ้ำเติม
อืม
นะครับมันก็ก็มีความเสี่ยงพวกนี้แหละว่าค่าเงินหยวนเนี่ยมันอาจจะมีการจำเป็นต้อง devalue อีกอีกรอบหนึ่งหรือเปล่านะครับแล้วก็ในท่านหน้าหน้าถัดไปนะครับก็
อืม ทำไมนึกนึกถึงมันเหมือนต้มยำกุ้งบวก Subprime <chuckles>
จริงๆแต่ว่าแต่ว่าคือจีนเนี่ยมันมันไม่ได้ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นเพราะว่าคือตอนต้มยำกุ้งบ้านเราเนี่ยคือเราต้องการเงินทุนจากต่างประเทศเยอะใช่ไหมเรากู้ต่างประเทศมาเยอะเวลาที่บาทมันอ่อนเนี่ยมันก็ไม่มีปัญญาจะไปคืนเขาอ่อนไปครึ่งหนึ่งเหมือนหนี้มันปูดขึ้นมาสองเท่าเลยใช่ไหมครับแต่ว่าจีนเนี่ยเขาไม่ได้มีหนี้ต่างประเทศ
อืม ด้วยไซซ์อะแหละ อืม อืม ใช่ อืม
เลยแทบน้อยมากนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินหยวนอ่อนเนี่ยมันไม่ได้กระทบไอ้ตัวความสามารถในการชำระหนี้นะครับมันช่วย
อืม
competitiveness เรื่องการส่งออกอะไรด้วยด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็อันที่บอกก็คือจีนเนี่ยก็เริ่มใช้นโยบาย balance sheet ของของแบงก์ชาติเข้ามาช่วยและภาคอสังหา
อืม
นะครับแต่เนี่ยตอนนี้เขาบอกว่าไอ้งบที่จะเอามาซื้อบ้านที่ขายไม่ออกเนี่ยอยู่ประมาณสักสามแสนล้านหยวนนะครับตอนนี้ balance sheet จีนเนี่ยมันสี่แสนห้า ถ้าซื้อถ้าถ้าเกิดขยายไปสามแสนล้านเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากจากเดิมนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับการขยาย
อืม อืม
balance sheet ที่คือถ้าเทียบกับ balance sheet เดิมเนี่ยสเกลมันค่อนข้างใหญ่ก็คือขยายขึ้นมาเยอะนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าจริงๆ
อืม
balance sheet จีนของของ พี บี ซี เนี่ยมันยังเล็กมากเทียบกับเฟดเทียบกับอ่า บี โอ เจ เทียบกับประเทศอื่นๆนะครับมันก็ก็พูดแล้วแต่จะมองนะครับ
อืม
ถ้ามองในแง่ร้ายก็คือมองว่า balance sheet จีนเนี่ยมันจะขยายเยอะนะครับแต่ถ้ามองในแง่ดีก็คือมันมันเพิ่งเริ่มทำนะครับสเกลมันยังไม่ได้ใหญ่เหมือนเหมือนชาติตะวันตกนะครับแต่ว่า
อืม
anyway มันพอมันมี initiative แบบนี้ออกมาเนี่ยมันก็เป็น pressure กับเงินหยวนเหมือนกันเพราะว่าก็คือเหมือนพิมพ์เงินออกมาแล้วก็ช่วยแก้ปัญหาในภาคอสังหาเนี่ยก็ไปตามทางของดอลลาร์เหมือนกันนะครับก็อันสุดท้ายก็ที่ผมเล่าให้ฟังไปว่าไอ้ตัวสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยเขาซื้อเนี่ยอันนี้เป็นเป็นซื้อรายปีนะมันก็จะมีสองเส้นซื้ออ่าน้ำมันกับซื้อตัวอ่าเหล็กนะครับก็เห็นว่าจริงๆเนี่ยเส้นสีฟ้าอ่อนเนี่ยเป็นเป็นตัว
อืม อืม
demand นะครับก็คือตอนโควิดเนี่ยเอาจริง demand ของน้ำมันเนี่ยมันลดมันหายไปเยอะนะทุกคนอยู่บ้านกันหมดไม่มีใครขับรถไม่มีใครทำงานนะครับแต่ว่าจีนก็ยังซื้อต่อเนื่องนะครับคือมันไม่ไม่สัมพันธ์กับ
อืม
demand เลยนะครับแล้วก็โตต่อเนื่องแล้วก็ทุกเร่งซื้อด้วยช่วงหลังๆนะครับก็จะเห็นว่าจีนเนี่ยมีการกักตุนพวกสินค้าโภคภัณฑ์ในหลายๆตัวนะครับเพราะฉะนั้นมันก็สองทางก็คือหนึ่งก็คือมันทำให้ current account มันมันลดลง
อืม
นะครับอันที่สองก็คือบางคนเขาก็บอกว่าเนี่ยมันก็เป็นสัญญาณหนึ่งว่าเขาเก็งกันแบบนี้แปลว่าเขากลัวว่าจีนจะต้อง devalue ค่าเงินหรือเปล่าก็เลยตุนในสินค้าพวกนี้ไว้ก่อน
อืม ใช่ ๆ
นะครับก็ผมว่า development เนี่ยก็ก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันแล้วก็ถ้าเกิดธุรกิจไหนที่มันมี
อืม
exposure กับค่าเงินหยวนเยอะๆ
อืม
หรือลูกค้าเป็นคนจีนเนี่ยมันก็อาจจะมีเรื่อง pricing ที่อาจจะโดนกดดันถ้าเกิดหยวนเขาต้องอ่อนค่าลงไปกว่านี้นะครับ
อืม อืม แต่ in all แล้วก็มองว่าถ้าเขาต้อง devalue หยวนจริงๆอะไรเงี้ยภาพมันจะเป็น positive หรือ negative กับโลกภาพรวม
เอ่อผมว่าคือ positive ผมว่าอ่าข้อดีก็มีก็คือมันจะทำให้สินค้าจีนเนี่ยมันยิ่งถูกลงไปกันใหญ่
อืม
ใช่ไหมครับรถ อี วี อะไรต่างๆเนี่ย
อืม
อ่ะเพราะฉะนั้นสินค้าจีนถูกเนี่ยข้อดีก็คือมันก็ช่วยลด pressure ของเงินเฟ้อที่มันสูง
อืม
ในหลาย ๆ ที่นะครับก็อ่าแต่ว่าอันที่สองก็คือแต่ว่าไอ้ประเทศที่เงินเฟ้อสูงๆเนี่ยเขาก็พยายามจะตั้งกำแพงภาษีขึ้นไปมันก็จะ
อืม
offset กันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ก็เป็นข้อดีว่ามันจะช่วยลด
อะฮะ
pressure ของเงินเฟ้อ
อืม
นะครับข้อเสียก็คือจีนก็จะยิ่ง competitive เข้าไปกันใหญ่
อืม
นะครับรถยนต์โรงงานรถเมืองไทยจะจะทำยังไงนะครับ
อืม
วันนี้ก็หนักอยู่แล้วถ้าเกิดจีนถูกไปกว่านี้อีกเนี่ยเราเราจะสู้เขายังไงนะครับเพราะว่าจีนจริงๆเนี่ยนอกจาก
อืม
อี วี ที่เขาส่งออกมาแล้วเนี่ยคือพอตลาดจีนเนี่ยซื้อกันแต่ อี วี เนี่ยในโรงงานรถไอซ์เดิมเนี่ย capacity มันก็เหลือเยอะเหมือนกันนะครับแล้วถ้าเขาออกมาทุ่มตลาดข้างนอกอีกก็ก็ก็หนักสำหรับ
อืม อืม
ผู้ผลิตไทยเหมือนกัน
อืม
นะครับก็ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียแล้วก็ผมว่าอาจมันจะเป็นข้อดีกับกับจีนค่อนข้างเยอะก็คือข้อดีอย่างที่บอกคือ competitive ขึ้น
อืม
นะครับอันที่สองก็คือเงินเฟ้อเขาต่ำอยู่แล้วเนี่ย
อืม
devalue ค่าเงินมันจะช่วยทำให้เงินเฟ้อมันเริ่มกลับมาก็เป็นการแก้ปัญหาเศรษฐกิจด้วยนะครับแล้วก็ที่เราเคยพูดว่าไอ้ก้อนหนี้เดิมเนี่ยถ้าเงินเฟ้อมันต่ำหรือมันติดลบเนี่ย
อืม
มันไม่หายสักทีมันก็จะยิ่งปูดเข้าไปกันใหญ่
อืม
แต่เมื่อไหร่ที่เงินเฟ้อมันกลับมาเป็นบวกเนี่ยมันเป็นการช่วย inflate ตัวเอ่อ
อืม
debt เดิมเนี่ยให้มันหายไปนะครับก็คืออ่ากู้มาร้อยหนึ่งเนี่ยเวลาคืนร้อยหนึ่งเนี่ยแต่ค่าเงินมันไม่เท่าเดิม
อืม อืม
นะครับเรา devalue ค่าเงินไปเท่าไหร่เนี่ยมันก็ทำให้ก้อนหนี้เรามันเหมือนมันเล็กลงเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะคืนหนี้ง่ายกว่าเดิม
อืม
ก็ผมว่ามันก็เป็นอาจจะเป็นทางออกทางเลือกหนึ่งของจีนที่จะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจด้วยเหมือนกันนะครับ
อือฮึ อืมโอเคดูไม่ค่อยดีแต่ถ้าเขาแก้ตรงนี้มันก็จะช่วยให้เขาไปได้ต่อได้ง่ายขึ้นด้วย
ครับแต่ผมว่าคิดว่าถ้าเกิดเอ่อ devalue จริงๆเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นบวกกับกับเศรษฐกิจจีนนะบวกกับตลาดหุ้นจีนบวกกับอ่าเป็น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 บวกกับประเทศเขาแต่ว่าข้างนอกเนี่ยก็อาจจะอ่าอาจจะเป็นผลลบที่เขาจะออกมาแข่งได้ได้ยิ่งเก่งไปกว่าเดิมอีกยิ่งถูกไปกว่าเดิมอีก
อืม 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 อืมโอเคได้ได้ขอบคุณก้องมากอัปเดตกันวันนี้นะครับ
ได้เลยครับ